สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะนักวอลเลย์บอลสาวไทย มีแข่งซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามเวียดนาม เป็นวันที่สองค่ะ โดยแข่งเวลา สิบหกนาฬิกา พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ขึ้นนำเวียดนามก่อนในช่วงต้นเซต แต่เสียดายนะคะ ช่วงปลายเซต สมาธิหลุดค่ะไม่นิ่งพอ ปิดเซตไม่ได้ แต่ถือว่าคะแนนเนี่ยก็คู่คี่สูสีกับเวียดนามมากค่ะ แต่ก็พ่ายเวียดนามไปหนึ่งต่อสามเซต ก็ถือว่าเกมวันนี้นะคะน่าดูอีกหนึ่งนัด พอฟิลิปปินส์เนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาก ได้ไปเก็บตัวกับทีมวิกตอรินาฮิเมจิ สโมสรในลีกญี่ปุ่นด้วย ก็คงจะได้แท็กติกดีๆ จากโค้ชอวิทอเซลินเกอร์มาเหมือนกัน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาไปส่องนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรา ก่อนการแข่งขันซีวีลีกเล่นอะไร วอร์มก่อนแข่งหรือเปล่า น่าสนุกค่ะ บอกแอดมินหน่อยนะว่าการเล่นแบบนี้มันคือการเล่นอะไร เป็นไงบ้างคะ แฮปปี้สุดๆ เล่นกันเกือบทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นบีม เพียว บุ๋มบิ๋ม ไก่หรือว่าชมพู่นะคะ น่าจะเป็นของเล่นใหม่ของนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราค่ะ ก็อย่างว่านะคะ เกมการแข่งขันไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ แฮปปี้แฮปปี้ค่ะ วันนี้เนี่ยก็อย่าลืมเชียร์สาวไทยของเรากันนะ สิบหกนาฬิกานะคะ วันนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะทุกคน แต่ถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ